ครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับพวกผมมอร์ฟีนครับวันนี้อยู่กับเกม Minecraft Pokemon เหมือนเดิมนะครับกับเซิร์ฟเวอร์นี่ครับผม Pixel Sloth วันนี้ผมก็เอามา จากครั้งก่อนนะครับ จากลูกหมานะครับ ตอนนี้ก็กลายร่างมาเป็นร่างสองแล้วครับ กลายเป็น เฮอร์เดียแล้วนะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกนิดนึง โอ้ย ถ้าผมเจอแกะ คือครั้งก่อนจำได้ไหมว่าผมจับ หมาสายฟ้าไปซึ่งผมจับไปแล้ว แต่ว่า skill ที่ผมต้องการมันไม่มี โอ้โห โคตรสวย ดังนั้นเดี๋ยวผมก็ต้องมาน่าจะต้องมานั่งจับเมรีฟ ขออนุญาต warp ไป เฮ้ยแต่ทำไมมันแหลกๆจังวะเนี่ย โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน ก็คือเดี๋ยวผมเอาง่ายๆผมก็ต้องหามอนไป จับแกะใหม่ไปจับโปเกมอนสายฟ้าใหม่ ซึ่งเราก็จะ warp ไปที่ NPC warp แน่นอนครับว่าเราไปที่เดิมนั่นก็คือ สำหรับใครที่มาเล่นใหม่เนาะผมก็แนะนำว่าให้มาหาโปเกมอนสายฟ้าก่อน เอาเวลน้อยๆสักตัวหนึ่ง เอาเฮ้ยตกน้ำเฮ้ย ตอนนี้ก็เป็นตอนดึกเนาะ ก็จะเป็นพวกมอนกลางคืนเกิด อุ้ย เพราะผมรู้สึกมันแหลกๆจังวะ เฮ้ย เนียสออโรร่าหรือเปล่าวะเนี่ย วิ่งตรงไปแล้วเราก็จะเจอเนียส ไหนวะ เฮ้ย แหลกที่อะไร โหนี่ไงเลเวล 20รู้สึกเนียสกาล่าหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน โอ้โหแต่มันเป็นธาตุเหล็กอะเนาะ แล้วคือเสือกไม่มี skill แบบ สายฟงสายฟ้าเลยนะ โอ้โห หมากัดไปทีนึงเนี่ยน่าจะ ถอนอยู่เหมือนกันน่าจะ ตายเลย โอ้โห เฮ้ยแล้วบอลอย่างน้อยอ่ะ โอ้โหแล้วผมไม่รู้ด้วยว่าบอลแดงหาจากไหนเพิ่มได้บ้างนอกจากว่าแบบ ไปคราฟเองเนาะ โอ้โห บอล อ่ะตอนนี้ผมได้เนียสละเดี๋ยวเรามาดู stat เนียสกันหน่อย เนียสวี stat โอเคนะเนี่ยสายตี เฮ้ยทำไมหรือว่าเนียสเป็นสายเวทวะทุกคน แต่ผมก็ รู้สึกเนียสกายภาพปะ เฮ้ย คาบูเนกิเหรอ อยู่ไหนวะนั่นไงต้นหอมใหญ่อ่ะ คุยเวล31ที่ถ้างั้นสู้กันนี่เลย เราก็อยากได้โปเกมอนตัวไหนเราก็จับ ไปเรื่อยนะครับ กัด โอ้โหกัดแทบไม่เข้า โอ้โหโอเคโอเคดีหน่อยดีหน่อย กัดแทบไม่เข้าก็กัดไปอีกทีนึง อ้าว อ้าว บอลไป slow motion รู้เลยว่า lag ขับบอลไป จริงอ่ะถ้าหากมีโปเกมอนสายฟ้าคือมันจะจับง่ายกว่านี้เยอะ เฮ้ย มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย บอลไป เฮ้ย ถ้าอีกบอลหนึ่งไม่ได้นายก็ จะต้องจากกับเราแล้วนะ ไม่ได้คู่นะเนี่ย โอ้โห อ่ะ ไป ไปทางไหนก็ไปมาทางไหนกับทางนั้นเลย โอ้โห แต่ว่ามีโปเกมอนน่าจับเยอะแยะเหมือนกันนะเนี่ยในนี้ ตอนดึก แต่ว่าผมก็ต้องวาร์ปกลับไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อนว่าตอนนี้ โปเกมอนผม ตุยไปเยอะครับ ตอนนี้ผมมีลิซาดอนกับ อะไรวะ เฮอร์เดียเหรอ ลิซาดอนเฮอร์เดีย แล้วก็ไลโค แล้วก็เนียส น่าจะเป็นเนียสกาล่าเนาะ เป็นเนียสกาล่าเนาะ ธาตุเหล็ก แน่นอนครับ ไปเหมือนเดิม รอบนี้ลองไปทะเลทรายดูดิ เพราะว่า มอนที่ผมอยากได้อะมันเกิดตอนเช้า นี่ไงใกล้ๆ เอาที่อะไร จระเข้เหรอ เฮ้ย ตัวอะไรเอ่ย มา กัดเลย เนียดกัด โอ้โห ข่วนดิ ข่วนดิเนียด กลัว กัดแล้วตายจังเลยวะ โอ้โห อ่ะ ตกได้อีกทีนึง ต่อไปก็โยนบอลครับ อะไรบอกสูตรปุ๋ยเหรอเนี่ย อะไรเนี่ย โอเคครับ จับได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู stat มันหน่อย โอ้โห ลด speed แต่ผมจำรู้สึกว่าเราต้องเล่นสายเวทปะตอนนี้อะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ๋อ กายภาพเหรอ รู้สึกว่าดูจาก stat หลักๆมันรู้สึก จำไม่ได้ว่ามันต้องเป็นเวทหรือกายภาพ แต่ร่างแรกผมเป็นกายภาพหนักมากเลยนะ ตอนนี้อะ เฮ้ยแต่เช้าแล้ว เรากลับไป โปเกมอนเซ็นเตอร์อีกเหมือนเดิม ไม่มีโปเกมอนเซ็นเตอร์หรอวะ ทำไมต้อง warp กลับมาโปเกมอนเซ็นเตอร์เมืองหลัก เดี๋ยวเราลองมาเช็ค IV ของหมาดูนะครับ IV หมา ผมก็ไม่เคยเช็คเหมือนกัน โอ้โห กัดแรง speed กากเลือดน้อย IV ก็ไม่ดี เราลองมาเช็คตัวที่3ก็คือ ไลโบ โอ้ speed โคตรเยอะว่ะ โอเค น่าเล่นนะเนี่ย น่าปั้น แต่ว่า ผมจำ status เฮ้ย ลองดู EV ไลโบหน่อยดิ เฮ้ย ยังไม่ลงด้วย อ่ะ เก็บ เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ ไปเก็บไว้ปั้นเล่นได้นิดนึง ก็ไม่แย่นะครับ ต่อไป เนียส เนียส ATK โอ้โห เนียสโคตรถึก speed เยอะด้วย เฮ้ย ก็น่าโอเคนะเนี่ย เนียสก็ status ก็บวก ATK ด้วย อ่ะ ก็น่าได้อยู่นะ เก็บไว้ ปั้น ต่อมามาตัวสุดท้ายครับ ตีธรรมดา speed defense defense ก็โอเคครับ เอามาเล่นได้ เอ้ย แต่ผมลืมดูบวกลบเลยว่ะ เฮ้ย ดูแล้วนี่ว่ะ เก็บไว้ก่อน ส่วน เดี๋ยวผม ไปจับมอนเพิ่มกันแล้วกัน คือพวกนั้นผมจะเก็บไว้ปั้นก็เลยจะไม่เอาไปตีมอนเด็ดขาด เดี๋ยว ลง IV อะไรเพี้ยนๆไปก็ ช่างมันไม่เป็นไร แต่ที่จริงอ่ะตัวนี้มันก็โอเคนะ แต่ว่า ability มัน กึ่มไปนิดนึง กึ่ม ถ้าใครสงสัยว่า ability มันกึ่มหมายความว่าไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ก็คือตัวนี้ใช่ไหม status โอเค ability ที่ได้เป็นแซนรัด ถ้าเป็น ability ขู่เราโหโคตรดี โคตรเฟี้ยวอ่ะบอกเลย แต่ถ้าหาก ได้เป็นแซนรัดก็กึ่มกึ่มหมายความว่าไงก็คือใช้ยากนั่นเอง ใช้ยากก็คือถามว่ามันดีไหม มันดีบางสถานการณ์ มันไม่ได้ดีตลอด ผมก็เลยบอกว่ามันก็เลยกึ่ม กึ่มก็คือเกือบเกือบก่ำแต่ไม่ก่ำมันก็เลยอยู่แค่กึ่ม ถ้าก่ำก็คือมันไม่ดีไปเลย แซนดัสก็คือมันถามว่ามันดีไหมอ่ะมันดี มันก็เลยเป็นกึ่มไป เฮ้ยคอยคิงว่ะ อยู่บ่อไหนคอยคิงบ่อนี้เหรอ อ่ะ คอยคิงไป ติดไหม เฮ้ยฟรีบอลได้ไงวะ มาอีกทีดิ โอ้ย ตีไม่ติดก็ฆ่ามันทิ้งไป จับไม่ได้ก็ฆ่ามันทิ้งไป คือตอนนี้มอนที่เราต้องการก็คือเป็น เฮ้ย ตัวนี้ก็น่าจะได้นะเนี่ย เปลี่ยน มันก็เป็นมอนสายฟ้าเหมือนกันนี่หว่าตอนนี้ก็ลองกัดดูก่อน กัด โอ้กัดแรงว่ะ ทำบอลไป โอ้ยฟรีบอลอีกแล้ว บอลไปบอลจะหมดแล้วเนี่ย รอบหน้าหายไปก็คือไปทำบอลก่อนนะครับคือช่วงนี้แบบ แทบจะไม่มีบอลจับบอลแล้วคือผม challenge ตัวเองก็คือผมจะใช้บอลแดงจับโปเกมอนเท่านั้น ผมอยากได้แบบอนิเมะไงก็คือ บอลแดง บอลแดง only อ่ะ ดูก่อนดู move ก่อนเลย roll out ผมขอกดไอดู นี่หน่อยได้ไหมอ่ะโปเกเด็กมา ตัวที่ผมรู้จักคาบูเดงิ ไม่มีข้อมูลที่อะไรเลย เฮ้ย ราซีเหรอ ที่อยู่ไหนวะ ที่มันอยู่เจนหนึ่งไม่ใช่เหรอมอนเจนหนึ่ง ไอตัวระเบิดนี่มันอยู่ตั้งแต่เจนหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ แป๊บหนึ่งนะขอหาก่อน ไหนวะมอนระเบิด มันชื่ออะไรนะ มันพิมพ์ชื่อได้ปะ อันนี้ไง search V O โปเกมอน แพนเด เฮ้ยมึงไม่บอก แบบ ความสามารถเยอะกว่านี้หน่อยเหรอวะ ไอ้นี่บู บูก็ ถามว่าบูมันเก่งไหมมัน ผมให้กลางๆแล้วกันนะบู ก็คือเดี๋ยวลองตีตัวนี้ดูก่อน ระหว่างจะคุยเรื่องบู วิป ช็อคเวฟ โอ้ Use Shock Shock Wave อีกละ ไม่มี Thunder Shock เหรอวะเนี่ย ก็คือมันสุ่มอ่ะ ตีทิ้งไป ต้องไปจับเมลีป่ะ ก็คือ เมื่อกี้ ขอโทษทีเมื่อกี้เราคุยเรื่องอะไรนะ เรื่องบูใช่ไหม คือบูเป็นโปเกมอน fairy บูก็คือไอตัวลูกหมาเมื่อกี้นะ เป็นโปเกมอน fairy ซึ่งมัน ถามว่ามันเก่งไหม ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ เฉยๆดีกว่า เป็น fairy ที่ดีไหม ก็ไม่ ก็คือที่ทำไมผมพูดแบบนี้ เพราะว่าหนึ่งเลยนะ คือ ผมเคยเล่นบูใน ภาค โปเกมอน อะไรคิว โปเกมอน โปเกมอนออนไลน์จำไม่ได้แล้วชื่อโปเกมอนอะไร มัน ผมปั้นดิบดีเลย เพราะว่ามันเก็บเวลยากเนาะ ในโปเกมอนออนไลน์มันเก็บเวลยากกว่าเนี่ย ในยากกว่าเนี่ย พวกเนี้ย ซึ่งผมเล่นบูไปใช่ไหม มันกากอะ แรกๆมันก็โอเคอยู่ มันก็เอ้ย แรกๆก็โอเคแบบถึกสู้อะไรได้ผ่านหลังๆ โอ้โห พอ คนอื่นเขาใช้ร่างสุดท้ายกันหมด ข้อเสียของบูเลยก็คือมัน speed ช้า ที่ยาดงว่ะ ยาดงกับบู เฮ้ย บูก็คือหมาตัวสีฟ้าๆนั่นแหละครับ เฮ้ย เราไปลองจับ เราไปลองจับโปเกมอนตัวอื่นกันดูไหม เฮ้ย นี่ไงเกิดแล้วเมลีฟเรา ตรงไหนวะ ขอให้เลเวลน้อยๆหน่อย เฮ้ย เลเวล9ก็โอเคอยู่มั้ง หวังว่าจะไม่ตาย ไม่ตาย หวังที่อะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้โห ดวงกึ่มจัด โอ้โห ก็ โอ้โห เราวิ่งใส่กันนัวเนียนัวเนียแล้วอ่ะบอลไป บอลเหลือ5ลูกแล้วเดี๋ยวบอลหมดก็น่าจะจบเกม เฮ้ย เฮ้ย อ่ะ ไป เป้าหมายของเราคือเมลีฟเหมือนเดิม น้องเมลีฟมาแล้วเวล6เวล6อ่ะ ตีก็ตีไม่ได้อ่ะปาบอลไป4ลูกจะติดก็ติดไม่ติดก็ แล้วแต่ตามนั้นแหละ ก็ตามนั้น จุ่มจัดจัด เฮ้ยติดว่ะ น้องเมลิฟติดแล้วเยส ทีนี้เราก็จะได้เดี๋ยวค่อยไป เฮ้ยโอเคโอเค จะได้เอา ไปเวลไว้จับมอน ซึ่ง มอนที่เราน่าจับ แล้วผมต้องไปเติมบอลก่อน เราได้น้องเมลีฟมาละเดี๋ยวขอดูน้องเมลีฟแป๊บหนึ่งนะ น้องเมลีฟ move มี Thunder นี่ไง Thunder Wave เป็น move สำคัญของน้องเมลีฟ ซึ่งที่เหลือเราก็อัดเลเวลได้เลย งั้นเดี๋ยว ทำอะไรต่อดีนะ เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวคนดูเขาคอมเมนต์ไว้นะว่าอยากให้ผมไปจับโปเกมอนตัวอะไร คือตอนนี้ผมได้มาแล้วเมลีฟเดี๋ยวต่อไปผมน่า อยากได้โปเกมอน มังกรก็มีมาแล้วตัวหนึ่งที่จับมาได้ แล้วก็ลิซาดอนก็เป็นบินไฟ ผมก็ไม่อยากทิ้งลิซาดอนนะจริงๆครับพอเป็นโปเกมอนตัวแรกที่ผมเลือกมาก็คือ มันก็ต้องเป็นคู่หูของผมมาแต่ตอนนี้ฝนตกลิซาดอนบอกมันจะเรียกกูมาทำไม เอาไว้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอจบไว้ก่อนเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้ผมจับโปเกมอนตัวอะไรแล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะค่อยๆเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะลองหาท้าสู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าขอตอนช่วงนี้ก็ขอจับโปเกมอนสนุกๆแล้วก็ ปั้นโปเกมอนก่อนนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าขอไปหาบอลเพิ่มก่อน มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ